สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาเจอกันอีกรอบดึกนะคะพี่น้อง ป้าสิไลฟ์สด ป้าก็เลยบอก อุ้ย จังหวะนาแต่ก็ไลฟ์สดค่ะพี่น้อง ป้าก็เลยถ่าบ่ไหวแล้วค่ะ ป้าเมื่อยนะคะ ป้าก็เลยมาอัดคลิปนิดนึงนะคะพี่น้อง เบิ่งนะคะพี่น้อง งามบ่ค่ะพี่น้อง งามบ่ อุ้ย ฝรั่งดองค่ะพี่น้อง นะคะ ฝรั่งดอง ฝรั่งดองนะคะ เอา ป้าก็จะมาวิเคราะห์ต่อค่ะพี่น้องนะคะ ในเรื่องอีกคลิปหนึ่งที่ว่าต่อไปตะกี้มันยาวนะคะพี่น้อง ป้าก็เลยลงก่อน รอนาแต่เขาลงนะคะ โอ้ย ตะกี้ไปเยี่ยมผัวน้อยค่ะพี่น้องนะคะ อุ้ย ผัวน้อยนั้นนาแต่นะ อ่านป้าส้มนะคะ พูดเล่นปลอมหรือจริง จริงค่ะนะคะ ป้าส้มบ่มีปลอมดอกค่ะนะคะ ของจริงตลอดนะคะ ขอบคุณผัวน้อยด้วยค่ะเด้อนะคะ ผัวแต่อุตส่าห์อ่านและทักทายป้าส้มด้วยค่ะเด้อนะคะ เลขาก็แอบไปเบิ่ง นะคะพี่น้อง ช่วงนี้ก็เป็นเวลาของเขานะคะ เพราะว่าเข้าใจนะคะพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้นะใครๆก็ต้องไลฟ์สดนะคะ เป็นเวลาที่ว่าเดี๋ยวมันดึก เข้าปากค่ะพี่น้อง มันดึกมันดื่นนะคะพี่น้อง คนก็สิได้หลับได้นอนแม่นบ่ ก็เข้าใจนะคะพี่น้อง เอา อย่างนี้ป้าก็นะคะ อัดเป็นคลิปให้นะคะพี่น้องนะคะ เพราะว่าอะไรมาต่อเติมนิดนึงนะคะพี่น้อง เพราะว่าอะไรในเรื่องเกี่ยวกับบักเนรคุณเนี่ยค่ะพี่น้องนะคะ บักขี้คุกนี้นะคะพี่น้องนะคะ หลังจากที่ว่ามีกระแสบอกว่าในเรื่องเกี่ยวกับโดนนะ บักกันนะมุดหีปิดช่องแม่นบ่ค่ะพี่น้องนะคะ ป้าก็เลยมาเติมอีก เพราะว่ามันไม่หมดนะคะ มันก็บอกว่า เอ้ย ความผิดนี่มันบ่แม่นของมันเด้ ว่าซั่นนะ บ่แม่นความผิดของมันเด้ อย่ามาโทษมันเด้ ว่าซั่นนะคะพี่น้อง มันก็ว่าซั่น บ่ให้อีถือออกมาวิพากษ์วิจารณ์ แม่นบ่ พอบัดนี้แล้วค่ะพี่น้องนะคะ บักเนรคุณนี่ค่ะพี่น้อง ออกมาไลฟ์สดเองนะคะพี่น้อง มาวิพากษ์วิจารณ์ไผค่ะนะคะ มาโต้แย้งนะคะ เพื่อนซี้เก่านะคะ มาไกลค่ะพี่น้อง นะคะ พี่มาไกลเนี่ยนะคะพี่น้อง เขามาบอกว่าจั่งใดคะนะคะ ออกมาว่าเขาค่ะพี่น้องว่า โอ้ยนะ สมัยก่อนนี่นะคะ มาอยู่นี่นะ เมื่อคือเป็นการทวงหนี้บุญคุณน่ะนะนะคะพี่น้องว่า เมื่อก่อนมึงก็มาหากินอยู่กับกูนะ อยู่กกอกนี่แหละนะคะ เป็นเพื่อนซี้กันนะพี่น้อง เป็นเพื่อนกัน เพื่อนพูน เพื่อนเพื่อนว่าซั่น เอิ้นชื่อกันนะนะคะ เพื่อนกันนะคะพี่น้อง พอโพสต์เสร็จแล้วนะ จากนั้นมาเป็นหยังล่ะค่ะพี่น้อง จากการเป็นเพื่อนมาเป็นศัตรูนะคะ ก็เหตุผลเพราะอะไรนะคะ มันน่าจะรู้ตัวดีนะว่า ในเมื่อนะคะมาไกลเนี่ยนะ เขาเคยไปอยู่ที่นั่นนะคะ คลุกคลี นะคะ เขาก็เลยบอกว่านะ กูเคยทำดีกับมึงเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเปิดบริษัทนะคะพี่น้อง ในการที่ร่วมนะคะ ทำกิจกรรมด้วยกันนะคะ ทำผลประโยชน์ต่อกันเนี่ย ทำสินค้านะคะ ทำคอนเทนต์ร่วมกันเนี่ยค่ะพี่น้อง ฮักกันแพงกันหมู่กันนะคะพี่น้องนะคะ ผลสุดท้ายนะคะ บักขี้คุกกะเทค่ะพี่น้องนะคะ เพราะไม่มีความซื่อสัตย์ต่อเพื่อนร่วมงานด้วยกันนะคะ เอารัดเอาเปรียบเขานะคะ พี่น้องเห็นบ่ล่ะ นั่นสิล่ะ อุตส่าห์นะคะ ทางเพื่อนเนี่ยนะคะ เขาลงทุนนะมาจากกรุงเทพฯเนี่ย เขาไปอยู่นำมันเนี่ยค่ะพี่น้องนะคะ เขาทุ่มเทนะคะพี่น้อง ทั้งกายและใจนะคะ ทุ่มกำลังใส่สมองความคิดนะคะ เปิดสินค้านะคะพี่น้องนะคะ หาลูกค้านะคะ ต่างๆนานาที่เขาเฮ็ดให้นะคะ เขาก็ออกมานะคะ เป็นนะคะ ผู้ร่วมงานนะคนหนึ่งแต่กลับนะคะเห็นเขาบ่มีค่าบ่ไว้ใจเจ้าหน้าที่ตำรวจบ่ไว้ใจทนายบ่ไว้ใจผู้ใดนะคะ เพราะว่ามาไก่เนี่ยก็เป็นเจ้าหน้าที่นะคะพี่น้องคิดว่าเขานี่มารู้นะคะย่านเขานี่มาล่วงลับอันนะความลับนะมาเป็นไส้ศึกนะคะก็เลยหาทางกันจัดนะคะมาไก่ไปก่อนนะคะพี่น้องเมื่อก่อนนี่แม่นบ่ล่ะนั่นน่ะก็เลยบ่ออกพรรคออกพวกแม่นบ่ก็เลยออกมานั่งแฉกันได้บัดนี้นะคะเป็นจังใดเมื่อก่อนนี่เรียกกันเพื่อนๆเดี๋ยวนี้นะคะเรียกไอ้ขี้คุกแล้วนะคะพี่น้องมันก็ต้องสมควรค่ะพี่น้องนะคะบักนี่นะคะมึงก็ทำคุณให้ประโยชน์กับคนอื่นบ่ได้นะคะหมู่พวกมึงก็ยังทิ้งนะคะไผสิอยู่นำมึงได้ในความนะคะเนรคุณของมึงนะคะนะเพราะว่าคนอื่นเนี่ยมึงก็ยังตัดหางตัดแขนตัดได้ทุกอย่างนับภาษายังหมู่นะคะพี่น้องผู้ใดบ่มีผลประโยชน์หรือผู้ใดไม่แย่งผลประโยชน์เนี่ยคนอื่นจะมาดังกว่ากูไม่ได้นะคะขี้คุกยึดมันไว้แล้วว่าใครอาจจะดังกว่ากูไม่ได้ ใครจะใหญ่กว่ากูไม่ได้นะคะ ในจุดนี้กูต้องนะคะเอาออกไปนะคะอันนี้แหละค่ะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นจุดสำคัญที่นะคะไอ้เนรคุณเนี่ยนะคะพี่น้องพยายามนะคะตัดแข้งตัดขาหลายๆคนที่จะมาหาผลประโยชน์นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นใหญ่คนเดียวนั่นแหละค่ะพี่น้องนะคะยึดปัญหาหนึ่งนะคะเขาบอกว่าในการที่นะออกมาด่ากันเนี่ยนะคะพี่ออกวิพากษ์วิจารณ์กันนะคะ เพราะว่าบ่จบบ่สิ้นนะคะในเรื่องการที่มาเรื่องการพยานนะคะพี่น้องนะคะ เรื่องเกี่ยวกับพยานเนี่ยมาไก่เขาก็วิเคราะห์กันบ่ค่ะพี่น้องนะทุกคนก็ออกมาวิเคราะห์กันนะคะบ่ว่าจะเป็นช่องนาแต่หรือว่าทุกคนนะคะพี่น้องนะคะ อย่างนาแต่เขาก็ยังมาพูดอยู่เลยว่า การที่พยานนะคะพี่น้องนะคะนะมันก็น่าคิดเด้ค่ะพี่น้องนะคะน่าคิดเด้นะคะคนเฮาถ้ามันบ่มีคนที่มาเสนอหรือมันเนี่ยเขาจะมาพูดได้ยังไงแม่นบ่ค่ะ เขาจะมาปั้นน้ำเป็นตัวได้ยังไงแม่นบ่ค่ะ อันนี้เงินมันไม่ใช่น้อยๆนะคะ หลักแสนนะคะ พี่น้องยื่นข้อเสนอออกมานะคะ มึงอย่าลืมว่าแม้ว่ามึงจะซื้อนะคะปากคำพยานไปใดเนี่ยนะคะ มันก็ไม่รอดหรอกค่ะพี่น้องนะคะมามึงอย่าลืมว่าอ้าวยังมีกลุ่มเด็กคนนึงเนี่ยนะคะแก๊งอะไรก็เรียกแก๊งจำปาเหรอนะคะ พี่น้องเด็กพวกนี้เขาก็เห็นนะคะ ในเวลาทำหรือว่าเวลาอะไรทุกอย่างเนี่ย เด็กพวกนี้นะคะเขาก็นะคะพี่น้องนะเขารู้เห็นนะ เพราะว่านั่นคือเด็กที่บริสุทธิ์นะคะโกหกไม่เป็นมึงอย่าลืมว่าอย่ามองข้าม เห็นไหมตอนนี้มันถึงบอกว่านะคะไอ้ขี้คุกเนี่ยนะคะถึงบอกว่าพยายามสั่งให้นะคะบักหมูตอนนะคะเฝ้ากกอกเอาไว้นะคะดูความคืบหน้านะคะพยายามนะพี่น้องต้อนนะต้อนพยานเด็กหน่อยกลุ่มเด็กหน่อยพวกนี้นะคะ พี่น้องผู้ใดเขามาแน่อยู่ใกล้แน่กับบ่ได้เด้อค่ะนะคะ พยายามดูแลย่านนะคนมาต่อยนะคะ พี่น้องย่านคนมาสอบถามย่านนะคะนักตรงนักข่าวเขามาหาน่ะดูแลเป็นอย่างดีค่ะพี่น้องเพราะกลัวหลุดนะคะ กลัวดอกพิกุลรุดนะคะ พี่น้องนะคะ แก๊งจำปานี่นะคะเพราะว่าเขามีอยู่3-4คนช่วงนั้นเขาเล่นเขาก็มีพรรคมีพวกมันบอกค่ะเขาเห็นนะคะว่าช่วงนั้นเขามีเห็นรถนะพวกกันนะคนใส่เสื้อสีส้มแน่คนอันนั้นอันนี้แน่เขาเห็นนะพยานมันบอกค่ะเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็เห็นนั่นละว่าเขาก็เห็นมึงนั่นละใส่ไหนเสื้อสีหยังสีน้ำเงินบ่ใส่เสื้อสีส้มบ่มึงอะใส่ หมวกอันนะคาวบอยนะ หิ้วกระเป๋าขึ้นเขาน่ะ เด็กน้อยเขาเห็นเด้อ มึงอย่าลืมเด้อนะคะ มึงแก้ไม่ได้หรอกค่ะพี่น้อง เพราะว่าพยานหลักฐานเนี่ย เขาเอาไว้ตั้งแต่เริ่มแรกแล้ว ตั้งแต่ติดกระดุมเม็ดแรกแล้ว เข้าใจบ่คะนะคะ มันผิดตั้งแต่เริ่มแรกแล้วนะคะ สิแก้ก็แก้ยาก ในเมื่อมึงให้คำตอบนะคะ คำถามไปเรียบร้อย เขาถามมา มึงตอบไป มึงตอบผิดตอบถูก ตอบบ่ตรงประเด็นนะคะ อันนั้นน่ะมันเป็นนะคะ มีดที่แทงมึงเองนะคะ เพราะมึงตอนนี้มึงจะมาแก้ตัวว่า อันน่ะ แม้นว่าจะมีพยานปากคำมานู่นน่ะ เป็นการโกหกกันหลอกลวง มันไม่ใช่นะคะ อันนั้นคือบอกว่าบักเนรคุณเอ้ยนะคะ มึงสร้างปัญหาขึ้นมาเองแล้วนะ มึงจะมาโทษผู้นั้นผู้นี้บ่ได้นะคะ กูอยากให้มึงเนี่ยไปคิดพิจารณานะคะ นะ ปลงเถอะนะคะพี่น้อง อ่ะ มึงปลงเถอะ มึงรับกรรมไปเนี่ยนะคะ อีกหน่อยมึงก็ได้ออกมาสู่ชีวิต มึงอยากจะสร้างอาณาจักรของมึงใหญ่ขึ้นกว่านี้ มึงก็สร้างได้นะคะ ถ้ามึงยอมรับความจริง แม่นบ่ นั่นแหละค่ะ เพราะว่าอะไรนะ ตอนนี้นะคะ วงแหวนรอบนอกจับกลุ่มกัน อู้ย กินกันอย่างสนุกสนานกับพี่น้องนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมนะคะ ปานการที่เป็นขอทานออนไลน์เนี่ยนะคะ เอฟซีตาบอดบริจาคมาแล้วนะพี่น้อง โอ้ย เงินเหลือค่ะ เงินเหลือ จักมันทำบุญเท่าใดเด้อค่ะเด้อนะคะ ไอ้พวกที่ฝากมาแล้วมึงเห็นไหม มันพากันไปเลี้ยงกันอยู่หั่นมา กิน โอ้ย พุ้นน่ะ ริมแม่น้ำโขงพุ้นน่ะ นะ อาหารเลิศรสนะพี่น้องนะ โชว์อบโชว์ความรวยนะ วงแหวนรอบนอกนะคะ พวกนี้ซุ่ม อันละซุ่มฮูขี้นี่นะคะ พี่น้อง อู้ย เก่งหลายนะคะ สร้างกระแสปั้นเรื่องเตรียมพร้อมนะคะ นะคะ ปั้นเรื่องขึ้นมานะ เป็นตุเป็นตะ ก็สิตั้งหน้าตั้งตาหากินตัวบัดนี้นะคะ อยู่เมืองไทยอีกสักพักหนึ่งนะคะพี่น้อง เพราะว่าอาจจะได้กลับประเทศหรือไม่อาจจะไม่ได้กลับนะคะพี่น้องนะคะ พากันสร้างและวีรกรรมไว้หลายนะคะ เห็นว่าบางช่องเนี่ยโดนปิดช่องไปนะ เป็นสองสามช่องแล้วนะคะ ระวังด้วยค่ะ พวกมึงก็สิโดนอีกนะคะ โดนรายงานแน่นอนนะคะ อันนี้ก็เป็นจุดสำคัญเด้อนะคะ เป็นการที่นะสิมาปกปั้นนะคะ สร้างคอนเทนต์อีหยังเนี่ยก็ให้รู้จักระวังกฎหมายเด้อนะคะ นะ กฎหมายน่ะนะคะ มันรองรับเด้อ คนซั่วๆ มันบ่ได้รองรับอันน่ะคนดีเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิบอกให้นะคะ คุกบ่ได้ขังหมาเด้นะคะ ไว้ขังคนเด้นะคะ มึงอาจจะบ่ได้กลับฮอดอันเมกา เมกามึงซะเด้นั่นนะคะ บักอ้วนบักผู้ฮ้ายใหญ่เอ้ย แต่มันอืดลืดอยู่นะคะ หนาไง หนาใหญ่ค่ะพี่น้อง หนาใหญ่ เหมารถพากันเขาไปเลี้ยงกันตัวนะคะ โชว์ออฟนะคะ ซุ่มสูเนี่ยนะคะ ไปคดไปโกงเขามานะคะพี่น้อง ภาษาหยัง มากินเท่านี้มันบ่ขนหน้าแข้งบ่ร่วงดอกนะคะ เลี้ยงเขารู้ซุมื้อโลด กันรวยอะสูนะคะ พากันรุมตอมกันโลดนะคะ โอ้ เฮ็ดคอนเทนต์งานนัดแนะกันนะพี่น้อง สูไปไสไปเป็นกลุ่มมาสูย้านเนาะ สูย้านคักเนาะ นะคะ กูไปไสกูไปยังไปผู้เดียวโตๆๆๆนะคะ ไปกับคนขับรถเท่านั้นล่ะ กูบ่มีหยังนะ คนเฮาบ่ได้ทำความผิด บ่ได้คิดหยังอะนะ พวกมึงเก่งแต่ปากนะคะ กูไปเดี๋ยวจุ่งๆ กูไปไสมาไสกูจึงสะดวกสบายนะ กูบ่ต้องไปหลบๆมองๆคือพวกมึงนะคะ ไปสิไปแม่งเป็นขโยง 10 20 คน มึงกะว่านี่หาคนอารักขามึง มึงจ้างเขาแม่นบ่นะคะ จ้างเขาแม่นบ่ มาเป็นบอดี้การ์ดแม่นบ่ โอ้ย หัวเฒ่าหัวแก่ยังลงทุนเลี้ยงเขาพุ้นเด้น่ะนะคะ เอาเงินผู้อื่นมาเลี้ยง มึงคิดเบิ่งเด้อบักอันนี้นะคะ โอ้ย มึงนะ เอาคือยังบ่เอิ้นนั่นนะ อีลาตายมาจอยนำสูถืกกันบ่ละสูนะคะ นะคะ บักลาวดังหักไปไสล่ะนะคะ ไปนั่งขายลำไยตินะ หาเงินกลับบ้านติ หาเงินเอาไว้ไปประกันตินะคะ เจอดีบ่ล่ะ หลายคดีไปหลายกลับเลยกับน้องบูมนะคะพี่น้อง พวกมึงก็สิได้พ้อกันนี่ละนะคะ นะ เอาไป สูมีเงิน สูจะฟ้าวหาเงินซะนะคะ ก่อนสูสิได้กลับบ้านช่วงนี้นะ เป็นโอกาสดีของสูนะคะ อ้าว พากันรวมกลุ่มนะ ทำคอนเทนต์ไปนะ แดกไปนำ ออกมานั่งด่ากันเด้อบัดนี้ ก็สิได้ ช่วงนี้มีเวลาประมาณเดือนกว่านะคะพี่น้อง ถึงเดือนสิงหาเนี่ย วันที่ 9 ก็ขึ้นอีกรอบสองเนี่ย สูจะได้คอนเทนต์เอียงมาแน่นะคะ ซุมสูเนี่ยนะ กูสิท่าเบิ่งสูนะ ความเคลื่อนไหวเนี่ยนะคะ เอาออกมาด่ากัน เอามาฟาดฟันกันคักๆนะคะ ปกป้องพ่อสูกกอก ปกป้องให้คักๆนะคะ อีพวกโดนหลอกก็โดนหลอกนะคะ นะคะ โอ้ย กูหมดเงินหมดคำสิเว้านำสูนะคะ ในเรื่องจุดนี้นะคะ ก็มาให้มาวิเคราะห์เบิ่งเด้อพี่น้องนะคะ แค่สั้นๆนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะ พี่น้อง ขอบคุณมากมาย นอนหลับฝันดีค่ะ พี่น้องนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ